สวัสดีครับ ผมอาร์ตจิตรกรนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่นิสสัน อินเทลช้อยส์ เอ็มเพอร์เรอร์ นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมารู้จักคลังสต็อกของเรานั่นเองนะครับ เพราะลูกค้าทุกท่านอาจจะถามว่ารถเทอร่ารถซิลฟี่รถอัมเบร่าเนี่ยเก็บไว้ไหนมันเยอะมากเลยนะ มันเป็นร้อยคันเก็บไว้ที่ไหน ข้างหลังผมนี่เองครับ เป็นคลังสต็อกสินค้าของทางนิสสัน อินเทลช้อยส์ เอ็มเพอร์เรอร์ ครับ เราเก็บรถของคุณลูกค้าอย่างดีนะครับ รับรองว่ารถที่จะได้ไปเนี่ยเป็นรถที่ไมล์น้อยเพราะมาจากนิสสันมอเตอร์ไม่พอนะครับ การจัดเก็บของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าจัดเก็บดีจริง ๆ ไม่ว่าซอกไหนก็แล้วแต่ผมพยายามที่จะให้รถไม่โดนแดดเลย เพราะฉะนั้นมันไม่โดนแน่นอนนะครับ รับรองว่าคุณลูกค้าได้รถไปเนี่ยคือเหมือนรถที่แบบใหม่เอี่ยมแกะกล่องอยู่ในกล่องตลอดเวลานะครับ นี่คือสิ่งที่นิสสัน อินเทลช้อยส์ต้องการจะทำนะครับนั่นคือนิสสันเทอร่านิสสันซิลฟี่นิสสันอเมร่าต่างๆนะครับผมโอเค ทุกคนอยากจะเห็นคลังสต็อกกันแล้วหรือยังถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับผมทุกคนครับที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือสต็อกรถนะครับเทอร่าของเรานั่นเองนะครับ น่าจะคึกคืนนิดนึงนะฮะเพราะเนื่องจาก inspection ของเราตรวจสอบรถทุกคันอยู่นะครับ ตรวจอย่างละเอียดตรวจอย่างแบบว่าทุกอย่างของรูมของตัวรถเนี่ยต้อง perfect รถต้องไม่มีตำหนินะครับผมเช็คยันระบบเครื่องเสียงหรือว่าบลูทูธต่างๆ ที่เป็นเชื่อมกับโทรศัพท์ด้วยเป็นไง ครบเครื่องนะฮะและที่สำคัญครับตัวเครื่องแชสซีอะไรพวกนี้ เราต้องดูเป็นเบื้องต้นอยู่แล้วครับ แต่รถทุกคันนะครับย้ำว่าทุกคันนี้มาจากนิสสันมอเตอร์เป็นรถของผู้บริหารขับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมั่นใจของนิสสันมอเตอร์ได้นะครับเพราะรถแต่ละคันเนี่ยไมล์จะน้อยนะครับสองนะครับการดูแลของแต่ละคันเนี่ยจะดีมากๆเลยครับมาจากโชว์รูมนิสสันมอเตอร์เลยที่สำคัญรถทุกคันนะครับถูกเก็บไว้อย่างดี การเก็บรถของเราเนี่ยให้นึกถึงกล่องขนาดใหญ่มหึมานะครับเราเอารถเก็บไว้นั้นครับเพื่อหนึ่งไม่โดนแสงแดดนะครับผมการที่รถไม่โดนแสงแดดเนี่ยจะทำให้สีของตัวรถเนี่ยทนนานนะครับสีจะไม่แห้งหรือไม่จืดลงนั่นเองนะครับสีจะสดอยู่ตลอดเวลานะครับคือสีตัวรถนะเพราะฉะนั้นนะครับการเก็บรถแบบนี้เป็นการเก็บรถที่ดีมากๆเลยสต็อกของเราครับคือตึกสำเพ็ง2นะครับเป็นตึกขนาดใหญ่นะครับรับรองได้ว่ารถทุกคันที่ท่านได้ไปเนี่ยเรามีการดูแลอย่างดี นี่คือรถ used car รถมือ2คุณภาพดีจากนิสสันช้อยเอ็มเพอร์เลอร์นะครับเราดูแลดีมากๆ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ เป็นไงครับเห็นสต็อกของเราแล้วนะครับ อุ่นใจได้นะครับ เราเก็บรถอย่างดีนะครับ รถของท่านทุกคนนะครับ ก่อนที่เราจะขายเนี่ยเรามีการตรวจสอบการดูแลนะครับ เพื่อให้ท่านได้รถที่ดีที่สุดนะครับ เหมือนชื่อที่บอกครับนิสสัน อินเทลช้อยส์ เอ็มเพอร์เลอร์ นะครับนิสสันทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับรถ used car นะครับเพราะฉะนั้นต้องดีที่สุดเท่านั้นนะครับ คุ้มสุดคุ้มและต้องดีต่างหากนะครับนิสสัน อินเทลช้อยส์ เอ็มเพอร์เลอร์ นะครับสำหรับวันนี้นะครับอาร์ตต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าพี่ๆคนไหนชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้อาร์ตด้วยนะจ๊ะ คลิปต่อไปจะเป็นรถอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ